ย้อนไปเมื่อหลายสิบปีก่อน หนึ่งในกิจกรรมวันหยุดสุดสัปดาห์ นอกจากการไปเดินห้างแล้ว ผมเชื่อว่าอีกหนึ่งสิ่งที่หลายๆ คนมักจะทำกัน เป็นสถานที่นัดรวมตัว หรือแม้กระทั่งไปเดทกัน ก็น่าจะมีสถานที่แห่งนี้โผล่ขึ้นมาในลิสต์แน่ๆล่ะครับ ซึ่งที่ที่ผมพูดถึงนี้ก็คือ สวนสัตว์นั่นเอง และเมื่อพูดถึงสวนสัตว์แล้ว หลายๆ คนก็คงจะนึกถึงสถานที่สุดคลาสสิกแห่งนี้เป็นอันดับต้นๆ และยังถือว่าเป็นสวนสัตว์แห่งแรกในประเทศไทย ซึ่งนั่นก็คือเขาดินหรือสวนสัตว์ดุสิตนั่นเองครับ โดยเขาดินถือว่าเป็นสวนสัตว์แห่งแรกของประเทศไทย และยังเป็นสวนสัตว์แห่งแรกในกรุงเทพมหานครอีกด้วยครับ แต่ถึงแม้ว่าในปัจจุบันสวนสัตว์ดุสิตในพื้นที่เดิมจะปิดตัวลงไปแล้ว แต่ความทรงจำกับสถานที่แห่งนี้ของใครหลายๆ คน ผมว่ามันจะไม่มีทางจางหายไปอย่างแน่นอนแหละครับ และในวันนี้เพลินดีมีตำนาน จะพาเพื่อนๆย้อนเวลากลับไปทำความรู้จักกับเขาดินกันครับว่ามีที่มาอย่างไร ถ้าพร้อมกันแล้วไปฟังกันครับ สวนสัตว์ดุสิตหรือชื่อที่พวกเราเรียกกันติดปากว่าเขาดิน ตั้งอยู่ในบริเวณวังสวนดุสิตในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า โดยพระองค์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นในปี สองพันสี่ร้อยสามสิบแปด สืบเนื่องจากการที่พระองค์ได้ทอดพระเนตรกิจการสวนพฤกษชาติของต่างประเทศแล้วพบว่าสวนพฤกษชาตินั้นให้ความรู้สึกเพลิดเพลิน และน่าจะเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของประชาชนได้ พระองค์จึงมีพระราชดำริให้จัดสร้างสวนพฤกษชาติในประเทศไทยบ้าง โดยพระองค์นั้นกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างพื้นที่ราบบริเวณพื้นที่ติดกับคลองเปรมประชากร โดยการขุดสระใหญ่ ขุดคูคลองระบายน้ำและถนน และนำดินมาถมกันเป็นเนินเขา ซึ่งนี่เองก็คือที่มาของเขาดินที่เรารู้จักกัน และหลังจากนั้นก็เริ่มปลูกต้นไม้หลากหลายชนิด เพื่อสร้างเป็นสวนพฤกษชาติ โดยสำหรับพระองค์เองนั้นในช่วงแรกเขาดินสร้างขึ้นเพื่อเอาไว้สำหรับเป็นที่ประพาสและทรงเกษมสำราญส่วนพระองค์กับข้าราชบริพารฝ่ายในก่อน และถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในเขตพระราชฐานพระราชวังดุสิตนั่นเองครับ แล้วต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดได้มีการปรับปรุงสวนดุสิตหรือเขาดินให้กว้างมากยิ่งขึ้นและปรับปรุงสภาพพื้นที่ให้ดีขึ้นกว่าเดิมพร้อมกับเปิดให้ประชาชนเข้ามาพักผ่อนหย่อนใจในสวนพฤกษชาติแห่งนี้ได้แต่ทว่าหลังจากการเปลี่ยนแปลงการปกครองในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า คณะรัฐบาลในสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามได้กราบบังคมทูลต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดลรัชกาลที่แปดขอพระราชทานพื้นที่สวนดุสิตเพื่อจัดทำเป็นสวนสาธารณะและเป็นที่พักผ่อนให้กับประชาชนซึ่งหลังจากนั้นเทศบาลนครกรุงเทพก็ได้รับพระราชทานลูกกวางดาวที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนำมาจากเมืองบุยเตนซอฟประเทศอินโดนีเซียเมื่อครั้งเสด็จประพาสเกาะชวาในปี สองพัน สี่ร้อยสี่สิบสี่ และย้ายสัตว์อื่นๆ อย่างเช่นจระเข้และลิง จากสวนสรานรม และยังได้ขอให้สำนักพระราชวังนำช้างหลวงมาให้ประชาชนได้ชมกันในวันอาทิตย์อีกด้วยล่ะครับ ซึ่งหลังจากที่ได้รับพระราชทานสัตว์มาแล้ว ทางเทศบาลนครกรุงเทพก็ได้มีการปรับปรุงสิ่งก่อสร้างต่างๆ จนกระทั่งในวันที่ สิบแปด มีนาคม ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ก็ได้มีการเปิดให้ประชาชนได้เข้ามาเที่ยวชม และพักผ่อนหย่อนใจ แล้วเรียกพื้นที่สวนดุสิตว่าสวนสัตว์ดุสิต แล้วมันก็ได้กลายเป็นสวนสัตว์แห่งแรกในกรุงเทพมหานคร และในประเทศไทยตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานั่นเองครับโดยจากคำบอกเล่าของชาวบ้านในพื้นที่ บริเวณสวนสัตว์เขาดิน ได้เคยบอกกล่าวเอาไว้นะครับว่า ในยุคก่อนเขาดินเนี่ยไม่ได้เป็นเพียงสวนสัตว์เท่านั้นครับ แต่ยังเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจอันดับต้นๆของกรุงเทพมหานคร ในยุคที่ยังไม่มีห้างสรรพสินค้าอยู่ทุกมุมเมืองอย่างทุกวันนี้นะครับ ใครๆเนี่ยก็ต่างพากันมาใช้ชีวิตวันหยุด หรือเทศกาลต่างๆที่เขาดิน และอีกสาเหตุที่ทำให้เขาดินนั้นกลายเป็นสถานที่ยอดฮิตก็เพราะว่าเขาดินเต็มไปด้วยกิจกรรมทางวัฒนธรรมต่างๆ อย่างเช่น เวทีประกวดชายงามแห่งแรกของไทย การแข่งสบ้า มวยทะเล คอนเสิร์ต และเครื่องเล่นราวกับสวนสนุกย่อมๆเลยนะครับ และนอกจากนี้ในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ เขาดินยังเคยมีโรงละครสัตว์อีกด้วยล่ะครับ มีทั้งการโชว์เสือลอดบ่วงไฟ ชิมแปนซีเล่นดนตรี รวมไปถึงช้างเตะบอล จนต่อมาในช่วงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เขาดินเนี่ยได้กลายเป็นสถานที่ยอดฮิตถึงขนาดที่ว่ามีรายการโทรทัศน์ถ่ายทอดสดที่ชื่อว่าเฮฮาหน้าเขาดิน ออกอากาศทุกบ่ายวันอาทิตย์กันเลยทีเดียวครับ ก่อนที่จะปรับเปลี่ยนมาเป็นรายการสนุกกับเราที่เขาดินนั่นเองครับ และนอกจากสัตว์นานาชนิดที่อยู่ในสวนสัตว์แล้ว อีกหนึ่งไฮไลท์ที่เวลาไปเขาดินเนี่ยต้องห้ามพลาดนั่นก็คือ หลุมหลบภัยสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งหลุมหลบภัยนี้ถูกสร้างขึ้นราวปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ เป็นหลุมหลบภัยสาธารณะ เพื่อให้ประชาชนในบริเวณใกล้เคียง ได้เข้ามาหลบภัยในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินในช่วงสงคราม และนอกจากหลุมหลบภัยแล้ว ก็ยังมีนิทรรศการให้ความรู้เกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่สองอีกด้วยล่ะครับและอีกอย่างที่ขาดไม่ได้ถ้าไปเขาดิน ถ้าคุณไม่ได้ถีบเรือเป็ดเนี่ย ก็ถือว่าคุณนั้นไม่ถึงเขาดินแน่นอนครับ และในปัจจุบันหลายๆ คนก็น่าจะทราบกันแล้วนะครับ ว่าสวนสัตว์ดุสิตในพื้นที่บริเวณวังสวนดุสิตนั้นได้ปิดตัวลงไปแล้ว โดยได้เปิดให้ประชาชนเข้ามาเยี่ยมชมสัตว์นานาชนิดเป็นวันสุดท้าย เมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผ่านมา และได้ย้ายสวนสัตว์ไปอยู่ในพื้นที่ใหม่ บริเวณคลองหก ตำบลรังสิต อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี ในโครงการสวนสัตว์แห่งใหม่ บนพื้นที่กว่า สามร้อย ไร่ ซึ่งในระหว่างก่อสร้าง ทางสวนสัตว์ก็ได้ย้ายสัตว์ต่างๆ ไปฝากเลี้ยงไว้ในสวนสัตว์ภายใต้การดูแลขององค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย ทั้ง หก แห่ง และล่าสุด ทางโครงการก็ได้มีการเปิด minizoo ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในโครงการเมื่อปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา และให้ประชาชนนั้นสามารถเข้าไปเยี่ยมชมโดยไม่เสียค่าเข้าอีกด้วยล่ะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวความเป็นมาของสวนสัตว์สุดคลาสสิกแห่งแรกในประเทศไทย ที่ชื่อว่าเขาดิน เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในสถานที่ที่เต็มไปด้วยความทรงจำดีๆมากมาย มาทุกยุคและทุกสมัยเลยก็ว่าได้นะครับ ไม่ว่าจะไปเที่ยวกับเพื่อน กับครอบครัว หรือแม้กระทั่งนัดเดทกันแบบน่ารักน่ารักสไตล์วัยรุ่นยุค เก้าสิบ และเพื่อนๆล่ะครับ เคยไปเขาดินกันบ้างหรือเปล่า และมีความทรงจำอะไรเกี่ยวกับเขาดินกันบ้าง ก็สามารถพูดคุยแบ่งปันเรื่องราวกันได้ ที่ใต้คลิปเลยนะครับ และถ้าคุณชอบเรื่องเล่าที่ทั้งสนุกและได้ความรู้แบบนี้ คุณสามารถสนับสนุนช่องของเรา โดยการกด Subscribe กดไลค์ คอมเมนต์พูดคุย แสดงความคิดเห็น และแชร์คลิปนี้เพื่อแบ่งปันเรื่องราวดีๆ ให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับ และอย่าลืมติดตามร้านเพลินสโตร์ของเรา เพื่อรับส่วนลดและเลือกซื้อสินค้า Exclusive มากมาย จากช่องของเรากันด้วยครับ